คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเว็บ Slot2Play กับเกม Lucky Piggy นะครับผมมา หมูนำโชคครับผมกับทุน389 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับเกมนี้นะครับทุนน้อยๆแบบนี้แล้วยังไง เพื่อน โอ้โหเกือบไปฟรี scatter free game โหไว้เข้าสวยนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม ทุน 300ครับผมไม่ถึง 400นะครับผมวันนี้เราจะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับผมต้องไปลุ้นกันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มต้นไปที่ bet 10 บาทก็พอนะครับทุกคน ก็กด auto spin ไปเลยนะฮะ สวยครับผมดอกนี้โอ้โหย้ำเลยเพื่อน scatter อีกหนึ่งตัว จัดไป โอ้โหไม่มานะฮะ โอเค โอ้โห ไวเข้าลึกไปเนาะ เอาโดนดิ2 40ครับผม เพชร โอ้โหเรียบร้อยเพชรดอกนี้เท่าไหร่คูณ3โอ้โห จัดเต็มดีครับ นั่นมะนาวเต็มเต็มพวงไป180 scatter ก็ลงมาดีเพื่อน รออะไรเรา ไม่ได้นะครับ โอเคผมก็เป็น big win ไปเนาะ822 บาทครับผม โอ้เพชรเมื่อกี้ถ้าเข้าอยู่ใน free game แล้วแบบ น่าจะบันเทิงกว่านี้นะครับทุกคน โอ้โหเพชรมาอีกแล้วเพื่อน160แล้ว โอเครู้เรื่อง จาก300กว่าบาทตอนนี้อัพมาเป็น 1,300 บาทแล้วนะกำไร 1,000 นั่นเนาะครับทุกคนวันนี้ โอ้โห ถือว่าดีมากเลยนะเกมนี้ Lucky Piggy นะฮะ ก็ไม่ได้เล่นบ่อยสักเท่าไหร่นะเกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ในค่าย PG นะฮะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ใหม่มากเนาะ ใหม่ล่าสุดไม่รู้เกมอะไรแล้วแม่งโคตรบ่อยเลยครับเข้าบ่อยมากสำหรับค่าย PG นะเกมเยอะเกมแน่นจริงๆนะฮะ เลือกแบบ ต้องบอกว่าเล่นกันแบบไม่หมดเลยทีเดียวนะครับผมนะ วนไปวนมาก็แบบ ชอบเกมไหนก็ชอบเล่นแต่เกมนั้นทุกคนนะก็ไม่ได้เล่นแบบ นะ แต่ก็อยากจะรีวิวเกมใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนะว่ามันเล่นแบบนี้ประมาณนี้นะฮะ แตกดีไหมแตกไม่ดีหรือยังไงอะไรยังไงนะผมมีข้อเสียอะไรตรงไหนเนี่ยโอ้โห อะไรจะลึกขนาดนั้นนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายผมแค่กดๆปั่นๆเนี่ย สวยครับผม โอเค auto spin ก็ยังไม่หมดนะ แต่ combo เข้าดีจัดเลยนะครับ scatter ก็ไม่ลง แต่ combo ดีนะ ดีตรงที่ว่าตัว Y กับตัว scatter แม่งเป็นตัวเดียวกันนะครับทุกคน แต่ว่า scatter เป็นได้ทั้ง Y เป็นได้ scatter นะ แต่ว่าตัว Y เป็นได้แค่ตัว Y นะครับ ตัว Y ที่เป็นรูปหมูทองคำเป็นสัญลักษณ์หมูทองคำคือเป็นตัว Y อย่างเดียวนะครับ แต่ตัว Y ที่เป็นรูปหมูสีแดงเหมือนนี่ครับผมเป็น scatter ด้วยนะครับทุกคน นี่ฮะ Y สีแดงนะครับ มันจะมี Y สีแดงกับ Y สีทองเนาะ สีทองก็เรียกเป็นหมูแล้วกันนะฮะ หมูทองกับหมูแดงนะครับ หมูแดงก็อร่อยนะ ทุย scatter ก็ได้เรียบร้อยนะครับผมทุกคน ได้ไหม อีกหนึ่งตัวเหรอ เกมนี้มัน3ตัวหรือ4ตัว scatter 1ตัวดิ อ๋อ อีก1ตัวครับมันจะได้ไหมเนี่ยโห จะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ก็ยังไม่จบด้วย โอ้โห คูณยับเลยอะ ได้ไหม A โอ้โห โดน A อีก โอเค อายุดี เมื่อไร scatter จะเข้าลงมา โอเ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 อวอเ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 อไม่ได้นะครับผม คือแบบไอ้ combo หลายๆชุดเนี่ย scatter แม่ง ไม่ค่อยลงนะทุกคน คือแบบลุ้นจนวินาทีสุดท้ายแม่งก็ไม่มานะฮะ คือแบบมา3ตัวแบบ combo ปึ๊บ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  จะมาแม่งอยู่ดีแม่งปึ๊บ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 ลงมาทีเดียวจบเลยฮะ4ตัวนะครับผม เต็มอัตราศึกเลย สวยครับผมโอเคหน้ากระดาษเรียง1ฮะ เฮ้ยเป็นเล่นนะครับทุกคนไปไปมากำไร 2,000 up นะครับผมตอนนี้ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับผมกับทุนแค่300กว่าบาทเนาะ ไปครับผม auto spin อีก10นะฮะ ไม่ต้องปั่นให้เมื่อยนะครับกด auto ไปเลยฮะ ยังไงเราก็ต้องกดอยู่แล้ว ก็เลยปล่อย auto เลยนะฮะ หมูทองไม่สามารถเป็น scatter นะครับแต่ว่าหมูแดงนะครับผมสามารถเป็น scatter ได้นะครับผม สวยครับผม combo ดีเกินนะเกมนี้จริงๆ คือแบบไหลๆอะครับผมลื่นๆนะฮะดูแล้วเพลินๆนะครับ ดูครับผมโอ้โห แต่ประเด็นคือนอก free game นะครับ มันก็เลย ยังไม่หวือหวา แต่มันก็ใช้ได้อยู่นะตัวคุณ ใน free game กับนอกตัวในเอ๊ะแต่ว่า ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ใน free game เกมนี้เป็นยังไงวะ แต่ประเด็นคือจะเข้า free game หรือเปล่าวันเนี้ย ดูครับ combo โคตรดีแต่ว่า scatter ไม่ยอมลงนะครับทุกคน มา3ตัวแล้วก็3ตัวอีกนะครับอีกแค่ตัวเดียวก็ไม่ลงนะ2รอบแล้ว ดูครับผมสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับ แต่เงินลงแต่ว่ากำไรตอนนี้ซัดไป 6,000 แล้วนะครับ โอ้โหทุน300แตกไป 6,000 ละ เจ็ดโต้อะไรมันจะหวือหวาขนาดนี้ เกินปุยมุ้ย ไปครับผม ขอจัด bet แบบสุดๆไปเลย <laughs> 100 200ไป100อะ ไป10 auto ครับผม จะเลิกแล้ว จะเลิกแล้วครับทุกคน free game ก็ไม่ยอมลงนะแต่ว่ากำไร 6,000 แล้วนะครับผมทุกคน สมควรที่จะเลิกได้แล้วนะครับ หมายถึงว่าเลิกนอนฮะเล่นกันไปทั้งคืนนี่แหละ <laughs> ทั้งคืนทั้งวันทั้งวันทั้งคืนไปเลยนะครับทุกคนนะ กลางวันก็เล่นกลางคืนก็เล่นกันตอนเล่นทุกตอนนะครับผมนะ ทุนเยอะฮะ กำไรดีทุนเยอะ ทุนน้อยกำไรดีฮะ ก็เลยได้ทุนมาเล่นต่อนะครับผมเล่นแม่งทั้งวันทั้งคืนไปเลย เอาให้ลืมความง่วงไปเลยนะฮะ จะได้เพิ่มอีกไหมเนี่ย เบ็ด500ไปแล้วนะครับทุกคน จะไหวไหม หรือว่าเราจะเอาแค่ 6,000 นี้พอ ก็จัดไปดีครับให้มันรู้เรื่องไป อุ้ย เอาว่าเอาว่าเอาว่าคอมโบสวยๆไม่ได้อีก ดอกนี้โอ้โห โอ้โหสวย ตัวคูณมาแล้ว คูณ2 400คูณ3นั่นเชียว375ปึ๊บไม่โดนอีก โหวายเข้าลึกไปไหนอะเพื่อน ตาย ตายเพื่อนอย่างนี้ตาย โอ้โหแล้ว free game เข้าหรือเปล่า เนี่ยครับแล้วแม่งจะมาแม่งมาครับทุกคน ไม่ต้องไปรอแบบ combo ปึ๊บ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 กว่าจะมาแม่งสุดท้ายแม่งไม่มานะฮะเนี่ยแม่งจะมาก็ โอ้โห แล้วตัววายเข้าช่อง4หลังติดเลยนะครับ โหแล้ว750คูณ2 1,500โหแล้วตัววายค้างเลยนะครับทุกคน ถ้ามานี่มันก็จะค้างอย่างนี้เรื่อยๆเลยมะ โบ๊ะ 8,250 เอาดิเอาดิ ผมว่าเหลือ เหลือเอาเลยกำไรเหลือๆเลยนะโหดูเพชรโดนไปอีก4คูณ4ด้วย 11,000 แล้วดอกนี้คูณ5ไป 4,200 โอ้โหกลายเป็นยับไปเลยนะครับ แล้วดูครับผมทุนแค่389 บาทนะครับผมตอนนี้แตกไปครึ่งแสนแล้วนะครับ ใช่ไหม เฮ้ยแตก 30,000 นี่หว่า แล้วมาอีกแล้วครับผมยังไม่จบแน่นอนนะ 1,500 1,400 นะ โอ้โห 30,000 อัพไปแล้วนะฮะ ตัววายก็เยอะเกินนะครับผมโอ้โหแล้วมะนาวดอกนี้21,000เอาไปดีเนี่ยครึ่งแสนของจริง มาอีก 10,000 เคโดนไหมไม่โดนว่ะช่อง2ไม่มีนะครับ โอ้โหทุนน้อยกำไรแตกโคตรเยอะ ไม่คิดว่ามันจะดวงดีขนาดนี้เนี่ยวันนี้ Lucky Piggy ครับผมทุกคน หมูนำโชคนะ หมูโชคดี โอเคทุกคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะโอ้โหกำไร 66,000 นะครับผมโอ้โหอะไรจะเยอะขนาดนี้ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ